สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ ขนมที่เขากำลังฮิตกันเนาะ อันนี้เป็นโรโอวัลตินนะคะทุกคน นี่ อันนี้เนาะ เห็นเขาฮิตๆกันนะคะ ก็เลยไปสั่งมาในช้อปปี้นะคะ อันที่เป็นโรโอวัลตินเนี่ยมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะ 140 บาทนะคะทุกคน นี่ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้คือตัววาฟเฟิลฮ่องกง อันนี้วาฟเฟิลฮ่องกงตัวนี้อยู่ที่ 7 ชิ้นนะคะ 129 บาท แล้วก็สั่งโรโอวัลตินมา 2 กล่อง แล้วก็วาฟเฟิลฮ่องกง 1กล่องนะคะ ทั้งหมดค่าส่ง 35 บาทเนอะ ก็เอามาลองกินดูทุกคนว่ามันเป็นยังไง เห็นเขาฮิตๆกันเนาะ ก็คือปรากฏว่าไอตัวไอเนี่ยโรโอวัลตินตัวนี้นะคะ ก็เมื่อกี้แกะชิมไปแล้ว อันนี้แนะนำว่าให้เอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ ก็จะดี นี่ ก็มีกลิ่นโอวัลตินนิดๆ ก็มีรสชาติหวานน้อย นุ่มหวานน้อยนะคะ รสชาติแบบมันยังไม่จึ้งอะ ยังไม่โดนใจอะทุกคน ก็คือแบบมันยังไม่เข้มข้นมากเท่าไหร่นะคะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นตัววาฟเฟิลฮ่องกงตัวเนี้ย โอเคเลย วาฟเฟิลฮ่องกง ตัวนี้นะคะ อร่อยเลยแหละทุกคน แนะนำว่าของมาถึงแล้วให้เอาไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ มันจะเพิ่มอรรถรส <laughs> ในการกิน อันนี้ก็มีกลิ่นหอมนิดๆ นี่เขามีไส้ด้วยนะทุกคน มีไส้นิดๆ เนี่ยเห็นไหม นี่ ประมาณนี้ ส่วนตัวชอบตัววาฟเฟิลฮ่องกงมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีรสชาติมากกว่า อร่อยกว่า เห็นเขาฮิตๆกันเนาะ ก็เลยอยากกินตามรีวิว ก็เลยไปสั่งซื้อมานะจ๊ะ ก็คิดว่าตัววาฟเฟิลฮ่องกงอ่ะอร่อยกว่าตัวโรนะคะ ใครอยากไปลองดูก็ได้ เห็นตามตลาดนัดก็มีอันละ35 3อัน100อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย